ชายแดนสระแก้ว ความกังวลของชาวนาระหว่างความเสี่ยง และราคาข้าวตกต่ำ สถานการณ์บนชายแดนจังหวัดสระแก้วกำลังเผาผลาญความกังวลให้ชาวนาในพื้นที่หลังเกิดเหตุทหารกัมพูชายิงปืนเล็กใส่บังเกอร์ไทย และไทยยิงตอบโต้เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้ชาวนาในอำเภอโคกสูง เร่งเก็บเกี่ยวข้าวหอมมะลิก่อนเวลากลัวสถานการณ์อาจไม่ปลอดภัย แต่ที่น่าสนใจคือฝ่ายความมั่นคง ยังยืนยันว่าการสำรวจและปักหมุดชายแดนชั่วคราวในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ จะดำเนินการตามแผนเดิม โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งสร้างคำถามว่าทำไมฝ่ายความมั่นคงถึงยังคงดำเนินการตามแผน มีความเสี่ยงอะไรที่อาจเกิด ขึ้นไหม แต่ที่นี่คือจุดที่สร้างความขัดแย้งชาวนาในพื้นที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ทั้งด้านความเสี่ยง ด้านความมั่นคง และปัญหาเศรษฐกิจข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวแล้วถูกนำมาผึ่งแดดที่ลานโล่งกลางหมู่บ้านหนองหญ้าแก้ว เพื่อไล่ความชื้นก่อนนำไปใช้หุงข้าวตลอดปีราคาข้าวเปลือกหอมมะลิในปีนี้ตกต่ำ อยู่ที่กิโลกรัมละ 10.9 บาท หรือตันละ 1,900 บาท เมื่อหักลบค่าปุ๋ย และค่าจ้างเก็บเกี่ยวกำไรที่เหลือน้อยมาก แต่ชาวนาบางคนกล่าวว่า หากไม่ปลูกข้าวเราก็ไม่รู้จะประกอบอาชีพอะไร เพราะการทำนาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้ว นายวิทวัฒน์นามกังชาวนาที่ปลูกข้าว 8 ไร่ในพื้นที่ความมั่นคงเปิดเผยว่าข้าวของเขาเหลืองทอง และพร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว แต่หลังเกิดเหตุยิงตอบโต้ฝ่ายความมั่นคงขอให้ชะลอการเก็บเกี่ยว เพื่อความปลอดภัย เขายอมรับว่าเข้าใจความจำเป็นแต่หากปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปข้าวจะกรอบคาต้นเม็ดข้าวแตกหัก และส่งผลให้ราคาขายตกต่ำลงอีก ซึ่งเป็นปัญหาที่ชาวนาในพื้นที่ต้องเผชิญอยู่เสมอ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่มักพลาดความทุกข์ยากของชาวนาในพื้นที่ชายแดนไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่ความเสี่ยงด้านความมั่นคงแต่ยังรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจจากราคาพืชผลตกต่ำซึ่งเป็นปัญหาที่ต้องการความสนใจและการช่วยเหลือจากทั้งภาครัฐและสังคมท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ ควรมีมาตรการอะไรเพื่อช่วยเหลือชาวนาในพื้นที่